ก็ความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาจากนักศึกษามหาวิทยาลัยหอการค้าเช่นเคย เธอถามว่านรกสวรรค์มีจริงหรือไม่พิสูจน์ได้ยังไง ถามว่าท่านผู้ฟังได้ติดตามคำถามที่นำมาตอบ ออกอากาศทางสถานีวิทยุ อส.มาโดยลำดับ มาลองนับดูก็ตอบมา20 กว่าปีแล้ว ปัญหาแนวบุญบาปแนวนรกสวรรค์แนวชาตินี้ชาติหน้าแนวพระพุทธเจ้ามีจริงหรือไม่เดินด้วยพระบาทได้7 ก้าว ชีวิตหลังตายแต่อะไรในโชคเคราะห์ดวงผีบิญญาเนี่ยจะมีมากเป็นพิเศษ และมีมากในที่ทั่วๆไป ว่าจะเปิดโอกาสให้ถามปัญหาขึ้นในที่ใดก็ตาม ปัญหาในกรอบตรงนี้จะมีตลอด อาตมาได้ทำหนังสือตอบปัญหาออกมาหลายเล่ม เล่มที่กำลังเผยแพร่อยู่ขณะนี้เป็นเล่มที่8เป็นปัญหานานาชาติ เป็นคำถามที่ถามมาจากคนไทยบ้างฝรั่งบ้าง คือชนชาติอื่นบ้างไงนะไม่รู้ชาติไหนต่อชาติไหน เพราะถามผ่านสถานกงสุลสถานเอกอัครราชทูตไทยในต่างประเทศทั่วโลก สถานที่รายการเหล่านั้นก็ส่งมาที่กระทรวงต่างประเทศ กระทรวงต่างประเทศก็รวบรวม มาเก็บเอาไว้แล้วก็ขอให้มีการตอบ ก็ทราบว่าได้ขออาราธนาพระหลายรูป แต่ก็ยังไม่มีใครตอบ เกิดมาเห็นว่ามันก็น่าตอบก็เลยตอบ ตอบไปแล้วเผยแผ่ไปแล้วเป็นภาษาไทยพิมพ์ประมาณ 2-3 ครั้ง ก็พิมพ์ไปแล้วก็ประมาณสัก 2-3 หมื่นเล่มนะ ตอนนี้กำลังออกเป็นภาษาอังกฤษ มีการแปลเป็นภาษาอังกฤษ โดยท่านอาจารย์สิริพุทธสุขซึ่งเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษของอาตมา แล้วก็มี ครูบาอาจารย์เขาช่วย ก็เพียงต้องการจะเผยแพร่ออกไป ทั้งคนไทยที่ถนัดภาษาอังกฤษและก็ จริงๆก็เน้นไปที่ต่างประเทศ แล้วก็กำลังเผยแพร่ออกไป เรามองดูที่ปัญหาเหล่านั้นก็ปัญหาในแนวนี้ อยู่ด้วย แต่ค่อนข้างท้าทายค่อนข้าง แสดงการไม่ยอมรับนับถือในเรื่องต่างๆซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ที่ช่วยเปิดโอกาสให้เราได้ชี้แจงได้อธิบาย เพราะบางครั้งบางคราวเราอยู่ในแวดวงของชาวพุทธเรา เป็นปัญหาที่เกิดจากศรัทธามาเป็นเบื้องต้น ถามขอชี้แจง ก็เคลือบแคลงสงสัยในบางจุดบางประเด็นไปชี้แจงไปแล้วก็ฟังเฉยๆคือเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ได้โต้เถียงอะไร ก็ถือว่ากลัวบาปไปเถียงพระไปขัดแย้งกับพระที่จริงเนี่ย ตรงนี้เป็นกาเลนะธรรมสากัจฉาเพื่อเป็นการสนทนาธรรมกัน ก็ถกเถียงได้อภิปรายได้โต้แย้งได้ ให้ทำเพื่อต้องการความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องเหล่านั้น ไม่ใช่ทำเพื่อต้องการข่มขู่กันเพื่อต้องการอวดดีเพื่อต้องการหักล้างวาทะกัน เมื่อกลายเป็นเรื่องความเหมาะความควรอยู่นั่นเอง แต่ถามว่าทำไมเมื่อเจอแล้วต้องเอามาตอบ ก็ต้องตอบซ้ำตอบซากกันนะ หรือถ้าว่าเรื่องอะไรที่เราเคยตอบแล้วก็เลิกตอบนะก็จบมันที่จริงมาคนละกลุ่มเป้าหมายกัน ตอนนี้มาไปบรรยายอบรมเด็กอยู่ที่โคราช เป็นพวกนักเรียนนักศึกษา บางทีก็เป็นพระ เป็นครูบาอาจารย์ แล้วเราเปิดและถามปัญหา เด็กวัยใกล้เคียงกันปัญหาจะออกมาในแนวเดียวกัน บางทีปัญหานี้ซ้ำ 50% ของปัญหา แล้วก็ทำให้เรามองเห็นถึงสภาพของเด็กคือท้องถิ่นที่เด็กจะเกี่ยวข้องอยู่ แล้วก็วุฒิภาวะของเธอ สิ่งที่เธอสนใจที่เธอเคลือบแคลงสงสัยปัญหาก็จะออกมาในรูปเดียวกัน บางทีก็ตอบปัญหาชุดเดียว แล้วก็มาถึงชุดที่สองเนี่ยเราก็ไม่เอาปัญหานั้นมาตอบแล้วไม่ให้ถามแล้วแต่เราจะเอาเนื้อหาทั้งหมดที่ผ่านปัญหามานั้นเรียบเรียง ก็มาพูดผสมผสานกันไป เป็นรูปการให้ความรู้ในเรื่องที่เธอข้องใจสงสัย เรื่องนี้ปัญหามันเยอะ น่าคิดน่าทำน่าตอบ น่าช่วยกันศึกษาค้นคว้า แต่เรามองที่เป็นองค์รวมเราก็รู้สึกเสียดาย เสียดายว่าความคิดในองค์รวมเนี่ยมันไม่ค่อยกระจาย เป็นเรื่องการสร้างสังคมมาในรูปอย่างนั้น เพราะคนเรามาเริ่มจากตนกับตน เริ่มมาจากตนแล้วก็ตนแล้วก็ของตนนะฮะคือขยายไปแค่นั้นเอง เป็นการมองปัญหาในแนวดึงกลับมาปรนปรือตัวเอง เพื่อแสวงหาสิ่งที่กำหนดว่าเป็นของตนมาปรนปรือตัวตน แต่ความคิดเป็นองค์รวมเลยน้อยไป แม้องค์กรทางศาสนาเองโดยเนื้อหาสาระ แน่นอนโดยโครงสร้างจริงๆมันเป็นกระบวนการการศึกษาการปฏิบัติพัฒนาตัวปัจเจกชนแต่ละคนภายใน ศาสนาหรือภายในชาติบ้านเมือง พระภิกษุสามเณรส่วนใหญ่จะอยู่ระดับต้น จะอยู่ระดับของการศึกษา การปฏิบัติ จนกว่าจะสัมผัสผลได้เนี่ย จนกว่าการศึกษาที่มากพอการปฏิบัติที่เข้มแข็งพอ มีความรอบรู้มากพอที่จะทำงานการเผยแผ่ ระบบโครงสร้างสังคมถูกบีบเอาไว้คือทำอะไรไม่ได้ พระถูกบีบไว้จะเทศก็ต้องให้ชาวบ้านนิมนต์ ต้องพรหมาเสียก่อนถ้าไม่พรหมาก็ไม่มีสิทธิ์จะเทศจะพูด ก็เป็นคนกลุ่มเดียวที่ถูกจำกัด จะต้องอาราธนาเสียก่อนเป็นรูปแบบพิธีกรรมแยะ แล้วกลายเป็นพรุงพรังกลายเป็นเรื่องไร้สาระเสียเยอะ แทนที่จะ เปิดโอกาสกว้างว่าเห็นเวลาเหมาะควรจะปรารภอะไรบ้าง อย่างท้องถิ่นชนบทเนี่ย มาก็อยู่มาหลายปีพอสมควรนะแล้วก็ถึงไม่อยู่เวลานี้ก็เข้ามาอยู่ส่วนกลาง30 กว่าปีแล้วเราก็ไปอยู่เรื่อย พี่มองเห็นว่าในสถานการณ์อย่างนั้นเนี่ย พิธีกรรมทั้งหลาย ที่เขาจัดขึ้น บางทีเป็นโอกาสทางราชการ มันกลายเป็นรูปแบบพิธีกรรมเป็นสนทนาเป็นฟังโฆษกเป็นเครื่องดนตรีพิณพาทย์ ระนาดอะไรต่างๆจะเยอะเลย งานบางงานมันน่าจะได้อะไร มันไม่ได้ พิธีกรพูดเอาพูดเอาพูดเอาแล้วก็พิธีกรบางทีก็โง่กว่าเพื่อนในตรงนั้นเนี่ย คนฟังเนี่ยเขาฉลาดกว่าเรื่องที่พิธีกรออกมาพูด คนฟังแทนที่จะได้ประโยชน์มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เป็นการทำลายโอกาสของตัวเอง เพราะถ้าศาสนาเปิดโอกาสกว้างนะฮะแบบธรรมชาติ ใหญ่สูงเกินไปพระใหญ่สูงเกินไปพระเป็นกัลยาณมิตรกับชาวบ้านนั่งคุยกันได้ ไม่ต้องไปนั่งประนมมืออะไรอะไรมันรุงรังมากมายเกินไป นั่งกันโดยความให้เกียรติกันพอสมควร สมควรแก่สถานะ นั่งเก้าอี้ก็ได้นะคนละตัวกัน ก็ไม่ได้ถือว่าตีเสมออะไรนะ มันจะทำให้บรรยากาศเป็นกันเองถกเถียงกันได้อภิปรายได้ แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ร่วมศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมแก้ข้องใจโดยการพระเองไม่จะรู้ทุกเรื่องก็ต้องถามโยมเยอะ โยมก็อธิบายได้บ้าง ลักษณะเหล่านี้เราก็ช่วยกัน ปัญหาในแนวตรงนี้จึงมีลักษณะซ้ำๆแล้วก็ต้องพูด ถามเรื่องนรกสวรรค์นี่มีจริงหรือไม่พิสูจน์ได้ยังไงเนี่ย เราจะว่าการพิสูจน์มันพิสูจน์โดยประสาทสัมผัส ด้วยตาด้วยหูด้วยจมูกด้วยลิ้นด้วยกายแล้วก็ด้วยใจ นรกสวรรค์มันพิสูจน์ด้วยใจ มันไม่ได้พิสูจน์ด้วยตาด้วยหูด้วยจมูกด้วยลิ้นด้วยกาย แต่ถามว่าพิสูจน์ด้วยตาได้ไหมก็ได้แต่คุณต้องมีตาทิพย์ พิสูจน์ด้วยหูได้ไหมก็ได้นะแต่คุณต้องยอมรับฟังคนอื่นที่เขามีประสบการณ์ในเรื่องเหล่านี้หรืออย่างน้อยท่านที่ถ่ายทอดประสบการณ์ เห็นไหมเราพิสูจน์ด้วยตาก็ได้ด้วยหูก็ได้ แต่ว่าด้วยหาสาระสัมผัสตรงจริงๆต้องพิสูจน์ที่ใจเรา นรกนั้นแปลว่าเหวแปลว่าหลุมฐานเพลิงแปลว่ากอง แปลว่าหลุมคูดอุจจาระอะไรต่ออะไร เป็นความเร่าร้อน เพราะถ้าเราเทียบสภาพจิตแล้วจะเห็นได้ง่ายนะ สภาพจิตคนตกนรกก็เหมือนกับคนที่โกรธอาฆาตพยาบาทต้องการทำลายล้าง ต้องการเข่นฆ่าต้องการล้างผลาญและนอนไม่หลับกระสับกระส่ายนั่นคือตกนรกนะ อย่างนั้นแหละ ดูนรกอ่อนๆอย่างนั้นนะ แต่อย่างนั้นมันไม่นานนะ นรกมันจะนานมาก มันผ่านวันเดือนปีไปนานเหลือเกิน อยู่อย่างนั้นอยู่สภาพจำเจอย่างนั้นซ้ำๆซากๆอย่างนั้นร้อนกระวนกระวายกระสับกระส่าย เราคาดแค้นใครต้องการแก้แค้นต้องการโต้ตอบทำลายล้างใคร นอนคิดอยู่สัก 4-5 ชั่วโมงก็เกือบตายแล้ว แล้วลองขยายความทุกข์ที่ต่อเนื่องเอาระดับนั้นก็ได้แต่มันนาน เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีเป็นหลายๆปีเนี่ยอยู่ได้ไหม มันทุกข์ทรมานในนรกเราก็คิดแบบเทียบเคียงอย่างนั้นได้ สวรรค์ก็คือมันสบายมันเพลิดเพลินรูปก็สวยเสียงก็ไพเราะกลิ่นก็หอมรสก็อร่อยสัมผัสก็น่าจับต้องคนที่เป็น ตัวตนของเทวบุตรเทพธิดาเองนะ ก็เป็นคนที่มีอายุยืนมีวรรณะผ่องใสมีกำลังกายกำลังใจดี มีความสุข แล้วก็เป็นใหญ่ เหนือจิตใจเหนืออารมณ์ของตัวเอง เป็นชีวิตที่อิสระสามารถไปไหนมาไหนได้โดยอิสระ ภาพเหล่านี้เราสัมผัสไม่ได้เลยในโลกมนุษย์นี่สัมผัสได้ระยะสั้นๆ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราหลีกเร้นออกไปจากหมู่คณะ เราสามารถสัมผัสอารมณ์เลิศได้ อารมณ์เลิศเหล่านั้นเนี่ย เมื่อเราคิดเทียบเคียงว่าเราอยู่กันด้วยตลอด มีความหลากหลายมีความเพลิดเพลินสนุกสนานมันก็เป็นสวรรค์ สวรรค์นี่แปลว่าอารมณ์เลิศ ทีนี้พิสูจน์ด้วยตาด้วยหูเนี่ยเราจะอาศัยตาคนอื่นอาศัยหูคนอื่น มันมีลักษณะสืบต่อกัน คนที่เห็นจริงๆคือพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านได้มีทิพยจักษุนั้นท่านเห็น เทวดานรกทั้งหลายเห็นเป็นประสบการณ์ของเขาเอง เพราะท่านเหล่านั้นก็อาศัยตาของท่าน แล้วก็มีคนฟังต่อจากท่าน ท่านเหล่านั้นก็ฟังด้วยหู แล้วก็ท่านนำ มาถ่ายทอดเพราะฉะนั้นเราฟังด้วยปากของท่าน ตามที่ท่านได้ฟังมาด้วยปากด้วยหูของท่าน จากท่านที่ได้เห็นด้วยตาของท่าน แต่ถามว่าทำไมท่านเห็นด้วยตาได้เพราะพัฒนาการทางจิตของท่าน จิตใจท่านพัฒนาขึ้นไปจนถึงจุดเป็นอภิญญาท่านก็เห็นได้ ตอนเรื่องทั้งหลายไม่จำเป็นจะต้องใช้สัมผัสตรงหรอก แต่สัมผัสตรงเราก็มีปัญหาแล้วแม้แต่ว่าคนเนี้ยพ่อแม่เราจริงหรือเปล่ามันก็มีปัญหาแล้ว เพราะก็จริงเราก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าท่านเป็นพ่อแม่เราจริงหรือเปล่า พอตอนนี้ท่านเกิดเรามาเราก็ไม่รู้อะไรนะ เราก็เชื่อตามที่ท่านบอกไม่มีใครไปเจาะเลือดพิสูจน์ DNA อะไรกันหรอกแต่เราก็อาศัยความเชื่อ อาศัยการสังเกตที่ต่อเนื่องยาวนาน แล้วเมื่อเราเชื่อพ่อแม่ของเราเราก็เชื่อคนนั้นคือปู่ย่าตายายคนนั้นคือทวดคนนั้นคืออะไรก็เราก็ว่ากันไปที่จริงทั้งหมดเราอาศัยความเชื่อ มันไม่ตามไปพิสูจน์จริงๆกันหรอก ต้องฟังกันไร ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเป็นเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี